เขาเก็บองทิ so hey, evening, so mm ้ไเนี hmm. yeah. so you, oh ่ยกเป็นใครนบอกถ้านีนะถ้าทาแบบนี้นี่ไม่ถูกต้องเลยนะแกรู้ว่าจะเปใคราไนะเป็นเจ้านหลานหลวนีูสิถ้าทแบบนี้นี่ไงแต่หน้าตาก็มีสีไม่ดีแล้ดูสิแต่ตัวแต่เท่าอะไรไม่มีสกุลลุนชาดูจริงๆว่าเป็นไม่ใช่คนดีแน่นอนาคนดีเขาไม่ทแบบนี้ที่เอให้นาวเก๋นะถ้าตอนเรากดาี่กาไม่คนดีหรอกถ้ปทนจอถ้าเปว่า บบนี่ฉันจุดควรเธอมาแล้วเนี่ยเธอมาให้ดีเลยจะพูดอะไรนะพูดจาี่ยอย่าพูดไม่เข้าห<ต>ูฉันจะเจ้กจะทำ <ไ S 1> อะไรก็ได้วันนี้เานี่ปาดคอเธอได้หนาว่เธอห่วงชีวิตของเธอก็ทตัวให้ดีนะปิดปากให้สนิททำตัวเไอเจลเจะอคนทีไ่ไม่ทำมมทำไม

จะไปโจมแล้วไปโจรที่หล่อที่สุดเลยมันน่ามากเลยนะแล้วคนอื่นเขาพูดแกไม่ต้องพูดเองอยัดต้องมีคนอื่นพูดไงน่ะแกไม่ได้ยินเลยพูดกันถึงสองสามคนไม่ได้ยินไม่ได้ยินก็เรื่องของเธอเรื่องของเธอทำไมที่ฉันจับตัวมาเห้ยเพราะอะไรรู้ไหมทำไมเพราะว่าฉันเนี่ยต้องการสร้อยเส้นนี้ต้องตัวเส้น จ <accurately S 2> ไม่ให้เราต่ไม่ได้ตัดไม่ได้ฮะดไม่ได้เลยว่าป่วยเผลจะปัญญาอ่อนนะไม่แต่ต้องต like <now> ัวใช่ไหมไปไหนฉันบอ่าฉัไม่ให้ไงเธอเหรอจะไม่ให้ฉันไม่ใช่ไม่เป็นโจรยังไงสร้อยเส้นนี้ต้องเป็นของฉันบ้าสร้อยเส้นนี้ดูแล้วเนี่ย แน่จะมีราคาไม่น้อยถ้าว่าวฉันได้ไป <Hey. S 1> ลูกน้องในซ่องโจรสุขสปายบินหนางโ oh, อ้ยย่ามาแต่งอ่อุตส่าห์เสียงเป็นเสียงตายยังหาดีเจ้าสร้อยอย่างเดียวเนี่ย <Hey. S 1> มันก็จะยังไงอยู่รูปร่างหน้าตาเธอก็ไม่ได้แย่ใช่ฉ <Hey. S 1> ันสวยแล้ค oh. นอื่นก็พูดไหมคนอื่นก็พูดกันฉันจั ปรุนสวัสดเธอว่สไไสวสวเฮ้ยูไม่ดนาเกลือเยอะเหรอเนี้ยนาเกลือจริงเลยทำไมน้าเกลือตองไหนพูดจาอะไรก็ไม่รู้ทำไมล่ะฉันไม่อยากเป็นเมียจอหรอกยังฟังไม่ฟังไรู้เรื่องไม่รู้เรื่องที่ฉันพูดเต้งใส่เส้นนี้ฉันจะจับเธอปั้งข้างเวียงไง

ทำไมร่งหัว้ปัญหา,า,า้ารุข้าเปิใรไม่รอท,ทิาคนดีหญ่ใหญ่คันนี้ จู่จีนีวนใจขงยังไงไปอะไรเลยเอาโอยยเลยไนเราูย E <s1> <coughs>